นะคะ ปึ๊บดอกนี้สามร้อยหกสิบบาทนะคะทุกคนสามร้อยหกสิบบาท มาคูณสิบเลยอ่ะทุกคนเงินรางวัลก้อนโตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเงินรางวัล mega มาแล้วนะ super mega แน่นอนนะคะเพื่อนๆโอ้โห สุดๆอะบอกเลยนะคะเพื่อนๆที่แบบเฮ้ยทำไมแตกดีจังอยากลองเล่นหรืออะไรไงคลิกลิงก์ใต้คลิปไปกันได้เลย
อ่ะก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะนะวันนี้นะเราก็อยู่กันที่หน้าเกม พยัคฆ์แห่งโชคลาภนั่นเองนะคะหรือ Fortune Tiger นะคะทุกคนก่อนที่เราเนี่ยนะคะจะไปเริ่มเล่นนะก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะอย่างที่บอกนะเว็บที่เราเล่นอยู่ตอนนี้นะก็มีโปรโมชั่นนะสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยก็คือโปรโมชั่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะทุกคนฝากหนึ่งร้อยรับหนึ่งร้อยฝากสองร้อยรับสองร้อยฝากสามร้อยรับสามร้อยฝากสี่ร้อยรับสี่ร้อยฝากห้าร้อยรับห้าร้อยบาทกันเข้าไปเลยนะคะถ้าเพื่อนสนใจหรืออะไรยังไงเนี่ยก็คลิกลิงก์ใต้คลิปมากันได้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะปักหมุดลิงก์ไว้ให้ที่อ่าใต้คอมเมนต์นะคะถ้าเพื่อนสนใจเนี่ยก็คลิกลิงก์มากันได้เลยเนาะปะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่านะคะทุกคนปะ ทุนที่เราเอามาวันนี้นะคะอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะทุกคนนะเราเอาทุนมาที่ห้าร้อยบาทเดี๋ยวมาดูกันว่าทุนห้าร้อยของเราเนี่ยนะคะจะสามารถทำกำไรให้เราได้แบบว่ามากน้อยแค่ไหนนะคะทุกคนน้องๆที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะคะเราไม่แนะนำให้ทำตามเนาะรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะไปเดี๋ยวเราขอเริ่มนะคะจากอ่า bet ยี่สิบละกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มจาก bet ยี่สิบก็แล้วกันนะคะ อุ้ย กดรอบเดียว ส้มมาเลยนะคะทุกคนเงินรางวัลก้อนโตเข้ามาแล้วจ้าทุกคนนะคะอ่ามาหกร้อยบาทกดรอบแรกก็คือเข้าเลยนะคะทุกคนหืม ไม่เอาไม่เอา bet ยี่สิบแล้วอะเอา bet สามสิบบาทแล้วกันไป เอา bet สามสิบแล้วกันมา อุ๊ยตัวแพงนะคะทุกคนรางวัลก้อนโตมาอีกแล้วนะคะเข้ามาอีกหกร้อยโอ้โหยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยนะคะกำไรกำไรน่ะมาพันละพันหนึ่งหนึ่งพันบาทละนะคะตอนนี้กำไร โอ้โหเกมบั๊กหรือเปล่าเพื่อนๆ อ่ะไปยาวๆ bet สามสิบตลอดเกมตลอดทั้งเกมเลยงั้น มาคูณสิบอ่ะคูณสิบคูณสิบคูณสิบต้องมาแล้วนะจังหวะนี้คูณสิบต้องมาแล้วนะจังหวะนี้นะ อีกสามตัว สามตัวยังไงอีกสองตัว อีกสองตัวเอออีกตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวโอ้โหสวยๆมันต้องงี้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ คูณสิบไป ดอกนี้นะคะ เงินรางวัลก้อนโตมาละเรียบร้อย เมกะหรือเปล่า อ่า เงินรางวัลเมกะนะคะทุกคน เงินรางวัล super mega นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อ่ะ เนี่ยได้กำไรมาละ เลิกเล่นได้เลยหรือเปล่านะคะทุกคน สำหรับเพื่อนๆที่แบบเฮ้ยกำไรแค่นี้ถือว่าโอเคแล้วนะ ก็ถอนได้เลยนะ สามพัน นี่ไม่ใช่น้อยๆนะทุกคน เออ ไปต่อจ้ะ bet สามสิบ ยาวๆนะคะเพื่อนๆ โอ้โห ตัวแพงมาอีกแล้ว หกร้อย นะคะทุกคน ไปไหลกันยาวๆ ไหลกันยาวๆนะคะ ปึ๊บ อื้อหือ ดอกนี้ สามร้อยหกสิบ บาทนะคะทุกคน สามร้อยหกสิบ บาท มาคูณสิบเลยอ่ะทุกคน เงินรางวัลก้อนโตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เงินรางวัล mega มาแล้วนะคะ super mega แน่นอนนะคะเพื่อนๆ โอ้โห สุดๆอ่ะ บอกเลยนะคะ เพื่อนๆที่แบบ เฮ้ย ทำไมแตกดีจัง อยากลองเล่นหรืออะไรไง คลิกลิงก์ใต้คลิปไปกันได้เลยนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่แบบอยากเล่นแต่แบบว่าไม่อยากแบบรับโปร ไม่อยากรับโบนัสแต่อย่างไรเนี่ย ก็สามารถฝากเขาเล่นได้ปกติเลยนะคะ ฝากไม่มีขั้นต่ำนะคะ กรณีที่เพื่อนๆไม่รับโบนัสเนาะ ไปต่อจ้า bet สามพัน เอ้ย ไม่ใช่ bet สามพัน bet สามร้อย เอ้ย bet สามสิบ อุ้ย อะไรวะ เออ bet สามสิบบาทนะคะทุกคน รวนละทุกคน ตอนนี้สลวนมาก อือหือ ส้ม โอ้โห สามสิบหกบาท อ่ะ ซองแดงใหม่แล้ว รอบนี้ได้ตัวรองตัวแพงลงมาอีกนะคะ มา อยากปิดจ็อบแบบ นี่คูณแบบ คูณสิบมาสวยๆได้ไหม โอ้โห ไม่มานะคะทุกคน หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ไอเราก็คิดว่าจะคูณสิบนะคะเพื่อนๆ อึ๊บ โอ้โห เงินรางวัลก้อนโตนะคะ มา เงินรางวัลก้อนโตมาหกร้อยบาทนะคะทุกคน เดี๋ยวขออีกสักรอบ เดี๋ยวเลิกเล่นเลย อีกรอบหนึ่งก็ได้ อือหือ อ่ะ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  ลดเบ็ดหน่อย ลดเบ็ดหน่อย ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห รางวัลก้อนโตมาปิดจ็อบนะคะทุกคน โอเค งั้นเดี๋ยวเราเลิกเล่นแค่นี้ก็แล้วกันนะคะ เพื่อนๆนะ เอาทุนมาห้าร้อย ตอนนี้มีอยู่ แปดพัน นะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆแบบ อยากมาลองเล่นหรืออะไรยังไงอ่ะ ทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปมากันได้เลยนะคะนะ สำหรับวันนี้นะ เราก็ขออนุญาตพอแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย